ดาบของดุน
ชื่อน่ารักอะ
อุ้ย
ฉันมีชื่อว่าวายุ
อ่ะ
กำลังจะไปเป็นทหารในเมือง ตามหมายเกณฑ์
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นไปกับฉันเข้าใจไหม คนเราเนี่ย
ได้
เจอกันก็เป็นเพื่อนกันได้
โอ้แล้วจะมาเป็นเพื่อนกับโจรเนี่ยนะ
ตอนนี้จะไม่ใช่โจรแล้ว เพราะว่าฉันจะให้แก นายดุนเลิกเป็นโจรตั้งแต่วันนี้ และไปเป็นทหารรับราชการอยู่ด้วยกันในเมือง
โอ้โอ้
ตกลงไหมจับมือ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะ
เป็นเพื่อนกัน ไปไหนไปนั่น
ไปไปไหนไปนั่น
เออ
โอเค
ไปเฮ้ยอะไรอะอะไรเมื่อกี้ข้างหลังอะ
ใช่ใช่ตัวที่จะปล้นเมื่อกี้เปล่า
ฮะ
เห็นเขาวิ่งมา
อะไรอะเฮ้ย
ใช่ที่เขาวิ่งมา
เดี๋ยวเอ่อเอ่อชื่ออะไรอะครับ เป็นอะไรเปล่าอะครับ
แล้วเสียงเสียงหายเป็นไรวะ
เอออย่าทักดิ
เมื่อกี้มันยังโหดอยู่เลยอ่ะ
อ๋อคือว่าฉัน ฉัน
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันฉัน ฉันไม่เป็นอะไร แต่ว่าฉัน ฉันกลัวโจรอ่ะ เพราะว่าโจร โจรจะมาจี้จี้ฉันโอ้ฉันกลัวมากเลยอ่ะ
เพราะ
ช่วยฉันด้วยนะ เธอไม่ต้องห่วงนะ
เออ
เธอกอดฉันสิ ฉัน ฉันกลัวอ่ะ
ครับ เออไม่ต้องกลัวนะฮะ
ใช่
ผมอยู่ตรงนี้อุ๊ยแต่เดี๋ยวก่อนครับคุณคุณ
ฮะ
ผมก็อยู่ตรงนี้นะ
คุณครับ
ฉันกลัว
คุณช่วยขยับ ขยับซ้ายมือของคุณนิดนึงได้ไหมครับ
เออเออตตรงนี้เหรอ
เอ้ยขวาขวาครับขวา
เอาขวาอ่ะฉันขยับแล้ว
นิดนึง อ่ะพอแล้วพอแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ใจเราจะได้ตรงกันไงครับ
กูอยู่นี่นะ
เฮ้ยคุณ คุณ คุณระวังตรงนั้นนะคุณเถอะมาตรงนี้แล้วต้องระวัง
อะไรครับ ไหน อะไรครับคุณ
ระวังตกหลุม
อะไร หลุมอะไรอะครับ
ตกหลุมรัก ไอ้บ้าเขิน
เออคุณผม ผมมีชื่อว่าวายุนะครับ <laughs> แล้ว
ฉันชื่อนาลี ฉันชื่อว่านาลี อ๋อ แล้วก็ฉันนาลีเนี่ยนะ ฉันว่าเป็นฉันเป็นคนโสด ฉันไม่มีแฟนหรอกและอีกอย่างหนึ่งฉันอยู่บ้านกับพ่อแล้วก็กับแม่ ฉันทำกับข้าวเก่งด้วยนะ ฉันน่ะเป็นคนรักสัตว์ มองโลกสีชมพู ฉันเป็นคนมองโลกในแง่ดี และอีกอย่างหนึ่งฉันเนี่ยโอ้ยมีช่องทางติดตามนะ Facebook Instagram ฉันชื่อว่านารี N I R A underscore แต่ว่า N อะตัวใหญ่นะ
เออ
เฟซผมดุนธรรมดาเลยครับ
ถ้า
ถ้าเป็นอินสตาแกรมก็ตัวดีตัวใหญ่
โอ้โห คุณนรีครับ
ขา
ถ้าหากว่าบอกโปรไฟล์มาขนาดนี้แล้ว ผมว่าเราเป็นแฟนกันเลยดีกว่าไหมครับ
เป็นเลยเหรอคะ
ทำไมไวจังวะไว
ใช่ครับ
มันเร็วเกินไปหรือเปล่า ฉันว่ามันเร็วเกินไป ฉันว่ามันไม่ดีหรอกนะคะ
ดีแหละครับ เชื่อผมเถอะ
ฉันว่ามันไม่ดีหรอก
เป็นแฟนกันไหมครับ
อุ้ยเป็นก็ได้
พูดจริงนะ?